ก็สวัสดีครับสวัสดี FC นะครับสวัสดีแฟนคลับนะครับผม ทั้งที่อยู่ในประเทศแล้วก็อยู่ต่างประเทศนะครับผม วันนี้เดี๋ยวเรามาลองเทสหมายตกหมึกนะครับหลังโรงกลั่นเอสโซ่นะครับทุกคนครับ หมายหลังโรงกลั่นเอสโซ่แหลมฉบังนะครับทุกคนครับ ก็วันนี้มาช่วงประมาณบ่าย 2แล้วครับเนี่ยตอนนี้บ่าย 2แล้ว เข้ามาก็ยังไม่เห็นรถนะครับผมเพราะว่า ก่อนที่จะเข้าหมายครับเขาจะปิดทางนะครับผมเขาจะมีก้อน อิฐปิดทางแบบนี้นะครับผม คือเราต้องเดินเข้าไปนะครับทุกคน นี่ครับเราต้องเดินเข้าไปนะครับส่วนรถก็สามารถจอด ตรงลานตรงนี้ได้เลยครับผมรถจอดตรงลานได้เลยนะทุกคนนะ นี่ครับเดี๋ยวผมจอดรถตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวผมเดิน เข้าไปข้างในครับทุกคนครับ เดินเข้าไปข้างในเดินไปนะจะประมาณสัก200 เมตรน่าจะได้อยู่ครับทุกคน นะเดินไป200 เมตรนะ ก็เดี๋ยว ไปลุ้นว่า จะได้ตัวไหมนะถ้าไม่ได้ก็ ไม่เป็นไรนะถือว่ามา แนะนำหมายนะครับให้สำหรับคนที่อยากตกชายฝั่งนะครับแล้วก็ไม่มีหมายไปตกนะครับผม ก็สามารถมาที่นี่ได้ครับทุกคนครับ เดี๋ยวผมก็ เดินเข้าไปข้างในก่อนนะครับ บรรยากาศตอนนี้ก็ ลมออกหน่อยๆนะครับ อากาศก็ไม่ร้อนมากแต่มีแดดนะครับทุกคน หรือมาลุยเดี่ยวคนเดียวเลยครับทุกคน เดี๋ยวจะไปดูว่าจะไป ฝั่งไหนดีนะครับ พอไปถึงหาดมันจะมีให้เลือกทางขวากับทางซ้าย นะเดี๋ยวผมยังไม่รู้เลยไปฝั่งไหน นะเดี๋ยวถ่ายให้ดูอ่ะ เดี๋ยวนี้เดินก่อน ฮะเดินไปก่อนนะ ไปเนี่ย ไม่รู้ว่าข้างในมีนานา เยอะหรือเปล่านะครับ แต่มอไซค์ เข้าได้ครับเอามอไซค์เข้ามาได้เลย ถ้าใครมีรถกระบะก็เอามอไซค์ใส่หลังรถกระบะแล้วก็ ขี่เข้าไปเลยนะข้างในนะ โอเคเดี๋ยวผมตัดภาพไป ถึงตรงนั้นเลย เอาละครับหลังจากที่ เดินมาประมาณ200-300 เมตรนะ เดินมาก็ จะถึง หมายแบบนี้เลยทุกคนน้ำลง นะน้ำลงนะครับตอนนี้ นี่ครับ โหน้ำลงเยอะเลยนะ โห น้ำลงเยอะนะครับ เฮ้ย ห้ามอะไร มีป้ายห้ามอยู่นะเดี๋ยวไปดูก่อน นะครับเดินมาก็จะเจอป้าย ห้ามก่อไฟหรือจุดไฟบริเวณนี้เนื่องจากมีถังน้ำมัน บริเวณนี้ฝ่าฝืนมีโทษตามกฎหมายนะครับโอ้โหน้ำลงทุกคนครับ วันนี้น้ำลงนะครับ โหวันนี้ โอ้ยลงเยอะเหมือนกันนะ น้ำลงเยอะเลยครับทุกคน น้ำลงเยอะเลย ไม่เป็นไรเผื่อมีตัวใหญ่นะ ก็เดี๋ยวไปลุ้นกันดีกว่า น่าจะได้ตัวหรือเปล่านะแต่ข้างในน่าจะมีมอไซค์อยู่หนึ่งคัน น่าจะมีน้าๆเดินเข้าไปข้างในนะครับเดี๋ยวผมไปทางนี้ดีกว่า เดี๋ยวเดินไปทางนี้ นะเดี๋ยวเดินไปฝั่งซ้ายดีกว่า เพราะว่าถ้าฝั่งขวาไกลมากเลย นะครับฝั่งขวาไกลนะ ฝั่งขวาเดี๋ยวรอพี่มีเพื่อนๆมาก่อนเดี๋ยวไปดีกว่าเดี๋ยวนี้เดี๋ยวมาคนเดียวเดี๋ยวไปฝั่งซ้ายดีกว่านะ ไปลุ้นกัน โอ้ยนี่ครับคราบหมึกใหญ่เต็มเลยครับทุกคน โห ดูดิทุกคนโอ้โห ดูคราบหมึกดิครับ คราบหมึกเกลื่อนเลยนะนี่ โอ้โหเดี๋ยวผมลองนี้ก่อนดีกว่าแล้วกัน เผื่อมีตัวใหญ่นะจะได้ตัวตรงนี้ เดี๋ยวลองย้อนนี้ก่อน โอเค เดี๋ยวขอจัดเบ็ดแป๊บนึงเอาละครับทุกคน หลังจาก ที่ยืนตีตรงนี้นะครับ ประมาณ10 นาทีนะครับ ไม่มีตัวเลยนะเพราะว่า น้ำลงเยอะเลย เดี๋ยวเราเดินไป ข้างในนู่นดีกว่า เดินไปลึกๆหน่อยนะเผื่อมีผลงานมาให้ คุณผู้ชมทางบ้านได้ดูนะ อ่ะเดี๋ยวเดินไปนู่นดีกว่าไป เดี๋ยวหาอุปกรณ์ก่อนนะ โอเคไป เอาแล้วนะคุณผู้ชมครับ หลังจากที่ เดินเข้ามาข้างในนะครับทุกคน เดินเข้ามาลึกเลยนะ ประมาณสัก300 เมตรได้อยู่นะทุกคนนะ นู่นนะเดินมาจากนู่นเลยนะ ตอนแรกยืนตีอยู่ตรงนู้นนะครับไม่มีตัวนะตีอยู่10 นาที นะก็มาเดินมาข้างใน นะครับเดินมาข้างในนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเราจะลองโขดหินแถวนี้กันดูนะครับว่าจะมีตัวไหมนะครับ ว่าน้ำลงด้วยอันนี้ก็ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับของในน้ำนะครับ ถ้าน้ำขึ้นน่าจะดีครับแต่วันนี้น้ำลงเยอะเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลองตีให้หายเสี้ยนก็พอละนะครับแล้วก็ถือโอกาสมาแนะนำหมาย ให้กับ น้าๆนะครับที่ มือใหม่นะครับที่ไม่รู้จะไปตกที่ไหนนะครับก็ นี่ครับมาได้เลยนะโอ้โห เดินเข้ามาโคตรเหนื่อยทุกคน โอ้โหนะครับหมายค่อนข้างสวยสวยมากทีเดียวทุกคนนะครับ เป็นหินโอ้โหเป็นหินเป็นหอยเป็นปะการังนะครับทุกคนครับ หมายสวยเลยแหละตรงเนี้ย โอ้โห ยิ่งเดินเข้ามาลึกยิ่งโอ้โห สัมผัสได้ถึง ความสวยงามของหมายนะครับทุกคนครับ โอ้โหนี่ครับอ่ะ นี่ไปเดี๋ยวไปดูเลยเดี๋ยวลุ้นต่อได้ตัวไหมนะถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรนะ <laughs> ตอนนี้ก็สถานการณ์นะครับน้ำค่อนข้างขุ่นนะครับที่ริมชายฝั่งนะครับแต่ว่าถ้าโยนไปกลางๆหน่อยน้ำสวยอยู่นะทุกคนนะ ตีได้ครับ ก็ตีพยายามให้มันเลยฝั่งหน่อยนะทุกคน เพราะตามฝั่งน้ำมันขุ่นหน่อยครับ น้ำขุ่นแบบนี้น่าจะปลาเยอะนะทุกคนนะ แต่ตีปลาไม่เป็นทุกคนเดี๋ยวจะไป ลองฝึกตีปลาดูนะ ตีปลาไม่เป็นเลยทุกคน ตกหน้าดินอย่างเดียวนะ แต่ต้องไปหาข้อมูลก่อน เดี๋ยวมาลองลุ้นกันดูว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับแต่หมายสวยเลยทุกคนครับใครอยากมาก็ นั่นแหละครับ หลังปั๊มเอสโซ่นะครับ แหลมฉบังนะ เดี๋ยวขยับไปตรงนู้นดีกว่าตรงนู้นน้ำสวย เดี๋ยวผมตัดภาพไปนู่นเลย เอาละฮะทุกคนครับ ก็ถือว่าเป็นการ เอาแห้วกลับบ้าน <laughs> เอาแห้วกลับบ้าน อีกรอบนะครับผม ก็ไม่เป็นไรครับ สำหรับวันนี้ก็ถือว่ามาแนะนำหมายแนะนำหมายครับ แนะนำหมายให้ทุกคน ได้รู้จักนะครับผม หมาย หลังปั๊มเอสโซ่ นะครับ แหลมฉบังนะครับผม ก็ตอนนี้ เป็นเวลาช่วงเย็นแล้วครับ ก็มีน้าๆเริ่มเข้ามากันแล้ว เพราะว่าน้ำกำลังขึ้นนะครับ น้ำกำลังขึ้นแล้วก็ น้ำเริ่มใสแล้วครับผม แต่ว่ามันเย็นแล้วผมก็ได้เวลากลับแล้วเพราะว่ามา ตั้งแต่บ่าย 3แล้วบ่าย 2บ่าย 3อ่ะ น่าจะตีได้ประมาณ3 ชั่วโมงครับผม ก็ตีตอนที่น้ำมันขุ่นๆนะครับทุกคน ก็ถือว่า หายเสี้ยนไปหน่อย <laughs> จะลงแดงครับผม ไม่ได้มาก็ลงแดงเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเดินกลับนะทุกคน เป็นหินแบบนี้เลยนะ โอ้ เป็นหินแบบนี้เลยทุกคน นี่ครับ นู่นตรงสะพาน ตรงนู้น ก็มีน้าๆยืนตีอยู่นะ สงสัยจะเป็นเจ้าถิ่นนะครับผม เอามอไซค์เข้ามาถึงที่เลย นะครับ ส่วนผมก็ น่าจะกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวไว้ ค่อยไปลุ้น ที่เกาะสีชังนะครับ อีกรอบแล้วกันนะครับ หลังที่ไม่ได้เข้าเกาะมาก็หลายอาทิตย์เหมือนกันนะ
เนื่องด้วยสถานการณ์ลมฝน นะครับ ไม่ค่อยจะอำนวยนะครับก็ ไปเลยไม่อยาก กินแห้วนะครับทุกคน ไม่อยากกินแห้วก็เลย รอให้ น้ำให้ลมให้ฝน มันดีซะก่อนนะครับ ถึงจะเข้านะครับผม ก็วันนี้ก็มา ฝึกวิชานะครับผม มาฝึกวิชานะครับ กลัวจะลืมนะครับผมกลัวจะลืมว่าตีหมึกยังไงนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรวันนี้ ราบรื่นไปได้ด้วยดีนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ น่าจะมี บรรยากาศให้ผู้ชมได้ดู เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับท่านใดที่รับชมนะครับเช่นเคย กดไลค์ กดคอมเมนต์นะครับ กดติดตามนะครับผม ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ผม ได้มีกำลังใจไปทำคลิป มาให้ทุกคนได้ชมนะครับผม อีกต่อไปข้างหน้านะครับ เดี๋ยวถ้าคนติดตามเพิ่ม นะครับก็เดี๋ยวจะ ไปไกลๆหน่อยนะครับ อาจจะไปทะเลอันดามันนะครับผม หรือไป ฝั่งชายแดนกัมพูชานะครับแถวจังหวัดตราดนะครับผม เดี๋ยวดู FC ก่อนว่าต้องการอยากให้ไปหรือเปล่านะครับ โอเคไม่พูดมากละกลับละ ก็ โอเคยามเย็นนะครับ แสงตะวัน เหลืองๆแบบนี้ทุกคน สวยทีเดียวนะครับ โอเคงั้นผมไม่พูดมากแล้วไปละ บ๊ายบายครับโชคดีครับใครรับชมคลิปขอให้ร่ำให้รวยนะครับผม ถูกหวยรวยเบอร์นะครับผมโอเคบ๊ายบาย บ๊ายบาย